สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Pokemon Trading Card Game นะครับ ในชุด ราชาแห่งเพลิงกาฬนะครับ นี่ เป็น Pokemon ชุดเสริมนะครับ เสริมความแข็งแกร่งใน ชุด Scarlet and Violet นะครับ นี่ใน ชุดเสริมนี้ก็เป็นหน้าปกของ Cover Card เป็น Lizardon Terrastus ธาตุมืดนะครับ นี่ธาตุมืดเนาะ อ่าเป็นโปเกมอนตัวใหม่เลยนะครับ อ่าตัวใหม่ เป็น ตัวใหม่ซี่ แต่ว่าเป็น เป็นลิซาดอนนะครับ เป็นโปเกมอน gen แรกนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ข้างๆกล่องก็จะเป็นโปเกมอนประมาณนี้ นะ นะครับ ในนี่นะครับ ในหนึ่งกล่องมี สามสิบ แพ็คนะครับ ใน หนึ่งแพ็คมีการ์ดห้าใบนะครับ ก็ จะ มี อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะดูก่อนนะปึ๊บแกะยากจัง นี่ครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ ก็ อ่า แกะกล่องแบบเดิมแล้วนะครับ นี่ นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด แบบนะครับ หนึ่งร้อยแปด แบบด้วยกันนะ นี่ครับ มี สามสิบสองนะครับ นี่ สามสิบสอง นี่ นะครับ อ่ามาดู ซองก็จะบางๆหน่อย นะครับ โอ้ เหนียวเลย เหนียวหนึบนะครับ เหนียวหนึบ เหนียวหนึบนะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะมีการดับ common นะครับ แล้วก็ common สามใบ แล้วก็จะมี uncommon ขึ้นไปสองใบนะครับ ตัดด้วยความรวดเร็วนะครับ อุ้ย ได้แล้ว เป็น โอ้โห นี่เลย โอ้โห นี่ ลิซาดอนนะครับ เวอร์ชัน เอส เอ อาร์ นะครับ โอ้ มาแล้วนะครับ โอ้โห สองที่สองเลยนะครับ นี่เป็น ก็คือ common สามนะครับ แล้วก็ได้ uncommon ขึ้นไปนะครับ โอ้ เอส เอ อาร์ เลยนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวต้องหาซองใส่ก่อน นะครับ ซองใส่อยู่นี่ นะครับ เมื่อได้การ์ดแล้วนะครับ อย่าลืมใส่ซองนะครับ ป้องกันรอยนะครับ ใส่ซองนะ ปึ๊บ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวใส่ซองผิดพลาดนะ อืม นี่ครับ ปึ้ง ลิซาดอน อี เอ็กซ์ นะครับ เวอร์ชัน เอส เอ อาร์ นะครับ ตกใจนิดหน่อยนะครับ ก็อันนี้เป็นโปเกมอน cover card นะครับ แล้วก็เป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของลิซาดอนณปัจจุบันนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก่อน อนาคตไม่รู้ รู้แต่ปัจจุบันนะครับ จริงๆที่ผมเอาบันกิรัตมานะว่าอยากได้บันกิรัต นะครับแต่ได้ลิซาดอนไม่เป็นไรนะครับ เก่งๆกันนะครับ อ่านี่ครับ พีเชนนะครับ พีเชนนะครับ ก็จะเป็นระดับ R S อะไรนะ เอ อาร์ นะครับ Alternate Rare นะครับ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น เอส เอ อาร์ นะครับ Super Super Rare Super Rare เป็น Alternate Rare น่าจะเป็น Alternate Rare เอส เอ อาร์ อ่า นี่ เอส เอ อาร์ ออกแล้วก็ นี่ ไม่มีอะไร เอส เอ อาร์ ออกแล้วไม่มีอะไรวะครับ เอส เอ อาร์ ออก เอส เอ อาร์ ออกแล้วก็ เอส อาร์ ไม่ออกมั้งครับ อ่า นี่ครับ โซร็อกนะครับ อ่า นี่ครับ อ๋อ นี่มีฮัสซัมด้วยนะครับ เป็น โปเกมอนสุดเท่นะครับ สุดเท่นะครับ ฮัสซัมนะครับ ในท่าโจมตี Punisher นะครับ นี่ damage จะเพิ่มขึ้นตอนโปเกมอนที่มีความสามารถบนกระดานคูณ ห้าสิบ นะครับ นี่ครับ ของชอบนะครับ ของชอบใน deck ความสามารถนะ อาจจะบอกบางทีบางครั้งเขาบางตุบาง deck เขามีความสามารถกัน ใน bench มีความสามารถกันทัก สามสี่ ตัวก็ คูณไปนะครับ ตีแรงนะ นี่ครับ อิรุกะแมนนะครับ อิรุกะแมน นี่เป็นโปเกมอนตัวใหม่ๆเลยนะครับ เป็นโปเกมอนของในชุด Scarlet and Violet เลย นะครับ เอนเต้นะครับ เฮ้ย อันนี้คือ มาแล้วครับ อืม อันนี้ ทีเด็ดเลยของชอบนะครับ ของชอบบันกิรัสนะครับ นี่ ในเลือดสุดแกร่งนะครับ สามร้อยสี่สิบ นะครับ ในความสามารถของ ในความ ในค่าโจมตีที่ผมอยากจะให้เห็นคือทอแผงฤทธิ์นะครับ ถ้าโปเกมอนมันเบนซ์นะครับ มีตัวนับ damage นะครับ พลังโจมตีจะบวกอีก หนึ่งร้อย นะครับ ตีเป็น สองร้อยห้าสิบ ด้วยพลังงานต่อสู้ สอง พลังงานเท่านั้นนะครับ ตี สองร้อยห้าสิบ นะ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกนะครับ ธรรมดาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วอ่ะ แน่นอนครับ เด็ก ต่อสู้นะ เจ็บง่ายๆนะครับ เจ็บง่ายๆนะครับ ใครๆก็รู้ว่าเจ็บได้ยังไง อ่า นี่ครับ โบโรโรม โบโรโรมนะ ความสามารถแต่งเครื่องนะครับ แต่งเครื่องนะครับ อ่า โปเกมอนนี้ติดไอเทมโปเกมอนนี้สี่ใบนะครับ นี่ ออนิวนะ ออนิว น้องออนิว เรียกว่าแต่งเครื่องได้เยอะอะ แต่ว่า ถ้าใครเอามาเล่นก็อาจจะ อาจจะเล่นได้นะครับ อาจจะเล่นได้นะ อันนี้อาจจะนะครับ อาจจะไม่ confirm ผมไม่ค่อย confirm สำหรับท่าเล่นนะครับ ของโบโรโรมนะ โอเคครับ อันนี้ถือว่าผมได้ใน การ์ดที่ผมอยากได้แล้วนะ ก็ ก็คือ ก็คือ บันกิรัสนะครับ จริงๆในนี้ยังมีอ่า พีเชียนอีกนะครับ พีเชียนนะครับ ที่เป็นตัวตึงนะครับ ตัวตึงคือตัวแข็งแข็ง นะครับ เพราะมันมีความสามารถที่ดีนะครับ ที่ใช้ในการเล่น หลายๆเด็คนะครับ อ้าวนี่นะครับ B Queen นะ B Queen นะครับ อันนี้ไม่มีความสามารถแต่ท่าโจมตี นะครับ ในท่าของ Phantom Queen นะครับ นี่ครับ วางตัวรับ damage สามตัว บน bench นะครับ ทุกตัวที่มีตัวรับ damage นะครับ ก็อันนี้ต้องเล่นในเชิง control นิดนึงนะครับ ก็จะสามารถได้ prize มากกว่าหนึ่งนะ ได้มากกว่าหนึ่งเนี่ย อาจจะได้สองได้สามนะครับ เป็นต้นไปนะครับ อันนี้อาจจะเลือดไม่มากนะครับ แต่ว่าเพราะเป็นแค่ stage หนึ่งนั่นเองนะครับ ตีสองร้อยนะครับ ตี ตีถือว่าในระดับกลางๆนะครับ ตีระดับกลางๆ แต่ มีความสามารถทำให้บน bench เนี่ยเจ็บนะครับ เจ็บไปด้วยนะครับ อ่านี่ครับโหพีเจนเนี่ยมาแล้วพอดีนี่ครับ ถูกต้องนะครับ ในความสามารถของอันนี้ข้ามท่าโจมตีนะ แต่ความสามารถของ Max Search นะครับ นี่ Max Search นะครับ ก็คือ เลือกการ์ดที่ชอบนะครับ จากสำรับนะครับ ขึ้นมือนะครับ แล้วก็สับ อ่า หนึ่ง turn หนึ่งครั้งนะ โอ้ ถือจะเป็น stage ที่สองนะครับ ต้องพัฒนาหนึ่งครั้ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ก็สามารถที่ทำให้ search การ์ดได้ทุก turn ทุก turn ทุกครั้งอ่ะ ก็จะสามารถทำให้เราได้เออได้เล่น ได้เล่นได้เล่นได้ไหลลื่นขึ้นนะครับ ไหลลื่นขึ้นอาจจะได้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ engine ที่เราอยากจะเล่น ต่างๆง่ายขึ้น นะสำหรับ บางคนไม่อยากใส่ บิดารุก็ใส่ พีเจนก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ครับ อันนี้นะครับก็จนกว่าจะใช้การปฏิโปเกมอนทุกตัวนะครับ จะใช้ต้าต่อสู้ไม่ได้นะครับนะ เลือกพลังงานสูงสุดสองใบติดที่โปเกมอนฝ่ายเราหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นการ ที่จะปั๊ม energy นะครับ อันนี้ยังไม่มี ยังไม่มี ไอเดียที่จะได้ใช้จริงๆจังๆนะ อ่านี่ครับ โทเกคิสนะครับความสามารถ Precious Gift นะครับ โอ้นี่เป็น stage สองนะครับที่หนึ่งครั้งจบ turn จบแปดใบนะ จั่วเยอะนะ แต่ว่าเป็น stage สองนะมันก็ ใช้งานลำบากนิดหน่อยนะครับผมว่านิดไม่ไม่หน่อยก็เยอะนะจั่วเยอะเหมือนกัน โอ้โห มาแล้วครับ ได้ เอส อาร์ เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นโบโรโรมนะครับ กระบะซิ่งนะ แต่งเครื่องนะครับ โบโรโรม อี เอ็กซ์ นะครับ อีกใบหนึ่ง โอ้โห ได้มาอีกใบหนึ่ง อุ๊ย อันนี้ อันนี้มันคุ้มเกินไปฮะ ได้พีเจียนแล้วได้โบโรโรมอีกใบหนึ่งด้วยนะ โอ้ นี่มันฮัตซัมนะ นี่ฮัตซัมตัวนี้ตัวตึงของเรา โอ้โห นี่คิวคอนนะครับ คิวคอน อันนี้จะเป็นแนวสะสมแล้วเนาะ อันเนี้ย นะ เพราะว่าการ์ดสวยนะครับ อ่าหมดแล้วนะครับ โอเคครับ ก็นี่ครับ เท่าที่ดูก็มี รายการนะครับ ก็อันนี้ก็จะ มีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า พอดีนะครับ ก็นี่เลยครับ ก็รายการสูงสุดที่ผมได้คือ Lizardon อี เอ็กซ์ เอส เอ อาร์ นะครับ เราได้ของแถมเป็น จริงๆจริงๆถ้าพวกได้ เอส อาร์ เอส อาร์ ขึ้นไปนะ น่าจะได้ใบเดียวนะครับ แต่นี่เราได้โบโรมาด้วยนะครับ ถือว่า เป็นพิเศษนะ พิเศษที่ ยอดเยี่ยมนะครับ <laughs> ยอดเยี่ยมไปเลยนะ ยอดเยี่ยมไปเลย นะครับ แล้วก็ แล้วก็ การ์ดที่น่าสนใจ น่าสนใจดีกว่า น่าสนใจก็จะมี พี จี เอส นะครับ พี จี เอส อีกใบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ